ครับ เรื่องการโอนย้ายนักกีฬานะครับ ไปเล่นต่างประเทศนะครับ ในตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยนะครับจะต้องทำให้ถูกต้องตามกระบวนการนะฮะ ซึ่ง จะเป็นการดำเนินการออนไลน์ทั้งหมดนะฮะ โดยเริ่มจาก สโมสรที่ต้องการตัวนักกีฬาเนี่ย เขาก็จะต้อง ใช้ username password ของประเทศเขานะครับ กดเข้ามาหา ที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ พร้อมทั้งเงื่อนไขสัญญาต่างๆนะฮะ แล้วทางสมาคมถ้าจะอนุมัติให้นักกีฬาไปเล่นนะครับ ก็จะกดออนไลน์เหมือนกันนะครับ กลับไป ให้ทางสโมสรนะครับ แล้วก็ จะส่งตัวเนี้ยเข้าที่สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียนะครับสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียก็จะส่งต่อไปให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับถึงจะครบกระบวนการทั้งหมดนะฮะแล้วก็ เรื่อง ที่มันจำเป็นต้องทำอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่า สมัยนี้มันมี เอเจนซี่นะครับมีนายหน้านะฮะซึ่งบางทีเอานักกีฬาไปแล้วก็ ไม่ปฏิบัติตามสัญญานะครับถ้าหากว่าเข้ากระบวนการตัวนี้เนี่ย เราก็จะสามารถช่วย นักกีฬานะครับให้ได้รับสิทธิ์รับอะไรตามสัญญาที่ทำทุกประการนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามนี้เนี่ยนะครับคือไปกันเองนะครับหรือสโมสรไปดึงกันเองอะไรกันเองเนี่ยนะครับ ถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องโดนลงโทษนะครับโดยอาจจะถูกห้ามเล่น1 ปีสโมสรก็อาจจะถูกห้ามเข้าร่วม กิจกรรม1 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างนะครับมันต้องมีการขึ้นทะเบียน ออนไลน์ทั้งหมดนะฮะกับไอ้ International Transfer Certificate นะครับคือพอเสร็จสิ้นกระบวนการเนี่ยเขาก็จะมีใบรับรองออกมาให้นะครับจากทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ
เริ่มตอนไหนครับอาจารย์
อันนี้เนี่ยเขาจะทำกัน ก็ก่อนที่นักกีฬาจะย้ายไปเล่นนะฮะจะต้องทำกระบวนการนี้ให้เสร็จนะครับ ก่อนถึงจะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงจะเดินทางไปได้นะครับ ปกติเนี่ย 16 พฤษภา ถึง 15 ตุลาเนี่ยนะครับจะเป็นช่วง โทษครับ 16 ตุลาถึง 15 พฤษภา จะเป็นช่วงของลีกนะฮะเพราะนั้นก่อน 16 ตุลาเนี่ยก็จะต้องดำเนินการให้เรียบร้อยนะฮะยกเว้นลีกไหนที่ ขออนุญาตเป็นพิเศษนะฮะ ว่าจะไม่เล่นในช่วงตรงนี้เนี่ย อันนั้นเนี่ยก็จะต้องระบุชัดเจนว่า เอานักกีฬาเข้าไปเนี่ยนะครับ ถ้าหากนักกีฬาเขามีรายการทีมชาติ ต้องปล่อยตัวอย่างน้อย 2 อาทิตย์ ก่อนที่เขาจะแข่งทีมชาตินะครับ